สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับพริ้งเพชรยนต์นะคะ EP 3 ของเราเลยนะคะ ในช่องที่พิงกำลังเปิดใหม่นี้เองนะคะคุณลูกค้า วันนี้นะคะพิงจะมารีวิวรถกระบะยกสูง 4 ประตูนะคะสีดำสุดหล่อของเรานี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ 4 ประตูยกสูงนะคะ วันนี้นะคะพิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ ปีใหม่เลขไมล์น้อยๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถทำมาหากินอยู่นะคะ วันนี้มารีวิวแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ 1.9Z นะคะ เป็นตัว Hi-lander สีดำสุดหล่อเลยนะคะ ได้เป็นปี 2019 นะคะ ปีใหม่ด้วยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 719,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ 4 ประตูยกสูงอยู่นะคะ EP นี้เลยนะคะ พิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวนี้กันเลยนะคะ ว่าเขาน่าสนใจแค่ไหนนะคะ มาเริ่มกันจากกระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คาดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 4711 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟลูกแก้วกลมๆมาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นล้อแม็กนะคะ คุณลูกค้าแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2019 นะคะ ได้แม็กขอบ 18 นะคะ คุณลูกค้าแม็กแท้เดิมนะคะ ยางปี 2019 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ คุณลูกค้านี่ให้ซูมเห็นด้านในของเขาเดิมๆเลย ตัวน็อตตัวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ มีราวบันไดนะคะ คุณลูกค้าสามารถ เขาเรียกว่าเดินขึ้นได้นะคะ คุณลูกค้ามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขานะคะ ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ คุณลูกค้า มือจับด้านหลังนะคะ ที่เป็นตัวเปิดของประตู นะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้นะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ คุณลูกค้า ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ คุณลูกค้านี่ เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า สวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆ ไม่มีนะคะ เห็นกันได้ชัดไม่มีริ้วรอยต่างๆนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ กระบะยกสูง 4 ประตูนะคะ คุณลูกค้า EP นี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะรถทำมาหากินนะคะ คุณลูกค้าเอาไปรับเหมาก็ได้นะคะ ค้าขายก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ 1.9Z Hi-lander นะคะ คุณลูกค้า 4 ประตูยกสูงของเราคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นสีดำปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆนะคะ ราคาถูกๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 719,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถเครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างมีช่องใส่เอกสารแก้วน้ำมาให้นะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ เครื่องเล่น CD USB ได้นะคะ Air Auto นะคะ ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้า ในส่วนของเบาะคนขับนะคะ จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมที่เป็นสีดำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ two-tone ภายในนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ ในส่วนของทุกอย่างในตัวรถนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า นี่ไฟติดทุกดวงนะคะ มีช่องใส่แว่นตามาให้ ม่านกันแดดนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติ นะคะสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถ 4 ประตูนะคะ EP นี้ห้ามพลาดเลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลย มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้า เบาะเดิมๆนะคะ คุณลูกค้าไม่มีริ้วรอยแตกขาดนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เขามีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งตัวห้อยสินค้านะคะ ที่ใส่แก้วน้ำมาให้นะคะ แล้วก็ที่พิงแขนมาให้อีกต่างหาก นี่มีที่พิงแขนมาให้ด้วยนะคะ ไฟในเก๋ง นี่ไฟในเก๋งก็มีมาให้นะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ สังเกตเลยนะคะ เป็นรถบอดี้เดิมๆนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าดูในส่วนของหัวน็อตตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยรอยเม็ดอาร์คยางนะคะได้เป็นยางเดิมๆไม่เสื่อมสภาพนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า นี่บอดี้เดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ ตัวเปิดนะคะ ภายในห้องเครื่องอยู่ตรงนี้ตัวเปิดถังน้ำมันนะคะคุณลูกค้าดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มา
สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ และเป็นสีเดียวกับตัวรถ100เมตรอาร์ตนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตแผ่นเพจ นะคะคุณลูกค้าตัวน็อตนะคะ จุกย่างนะคะ จุดแต้มสีนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง1,900นะคะ ภายในห้องเครื่องมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีคราบนะคะ หรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ สังเกตเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้า สำหรับภายในห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้ามีวารันตีหลังการขายนะคะ อีก 30 วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถ4ประตูยกสูงอยู่นะคะ วันนี้พิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ 1.9Z เป็นตัว Hi-lander นะคะ ปี 2019 คันนี้นะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 719,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ และพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ EP ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ